สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยจะทำการวิเคราะห์คู่ของหมาป่าวูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็จะทำการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เตะที่สนาม มอลินิว สถิติในการพบกันทั้งคู่ครับเตะกันทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ครั้งฝั่งของวูฟแฮมตันเนี่ยสามารถชนะไป ยี่สิบสาม ครั้งเสมอ สิบห้า ครั้งแพ้ สามสิบหก ครั้ง สถิติในการพบกันของนัดหลังสุดฝั่งของวูฟแฮมตันสามารถชนะไป สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งแพ้ สาม ครั้ง เจ้าบ้านวูฟแฮมตันตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานของวูฟแฮมตันห้านัดหลังสุดชนะ สอง นัดแพ้ สาม นัด ยิงได้ ห้า ประตูเสียไปทั้งหมด เก้า ประตู สำหรับสถิติลงเตะในบ้านทั้งหมด เจ็ด นัดชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัดรวดนะครับยิงได้ แปด ประตูเสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตูเก็บได้ สิบเอ็ด คะแนน เรามาดูฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผู้มาเยือนตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอยู่ที่อันดับ หก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลงานห้านัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง ครั้งแพ้ สอง ครั้งยิงได้ สี่ ประตูเสียไปทั้งหมด ห้า ประตู สำหรับปีนี้นะครับสเปอร์เล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด เจ็ด นัดชนะ สี่ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัดยิงได้ สิบห้า ประตูเสียไปทั้งหมด หก ประตู วูฟแฮมตันนัดที่แล้วออกไปแพ้ให้กับเบอร์ลี่ หนึ่ง ประตูต่อสอง นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างนูโน่ เอฟริโตซันโตน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สาม สี่ สาม โดยให้เนลชอน เซเมโด ซูอัลมูตินโย รูเบนเนเวส และก็เดอันเลอร์ เดนยองเกอร์นะครับน่าจะเล่นเป็นกองกลาง ส่วนอดามาตราโอเล่แล้วก็เปโรเนโตเนี่ย แล้วก็นาเดียลโพเดนน่าจะเล่นเป็นสามกองหน้าตัวเป้าในการลุ้นทำประตู ส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนัดที่แล้วลงเตะในบ้านแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองนัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างโชเช่มูรินโญ่นะฮะน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้ปีแอร์เออร์เมลฮอยเบิร์กแล้วก็มุสซาซิโซโกจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนแกเรเบล ตองกี้เอนดอเมเล่และก็ซอนฮึงมินเนี่ยจะช่วยกันทำเกมบุกหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับแฮร์รี่เคนกองหน้าดาวซัลโวของทีมในการลุ้นทำประตู นัดนี้วูฟแฮมตันคงจะเล่นด้วยความระมัดระวังไม่กล้าเปิดเกมบุกเข้าใส่แบบเต็มตัวเพราะท็อตแนมสเปอร์เองเนี่ยมีจังหวะโต้กลับเร็วที่น่ากลัว ส่วนท็อตแนมสเปอร์นะครับเป็นทีมที่ไม่ถนัดในการเล่นเกมบุกทำให้เกมน่าจะออกมาสูสีกันขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดในจังหวะโต้กลับเร็วของแต่ละทีมถ้าดูจากความเฉียบคมของซอนเฮืองมินแฮร์รี่เคนจะทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับบุกเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้นะครับ